สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ที่ 9 ตุลานะคะ 2566 นะคะ วันนี้เปิ้ลมี ผลไม้มาโชว์นะคะ อาบิว แล้วก็เซียนท้อนะคะ เซียนท้อทรงรักบี้ เห็นไหมคะ โอ้ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากเลย นี่นะคะอาบิว
อามิว
อาบิวโฟกัสกินไหมสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโฟกัสชอบกินอาบิวนะคะ อาบิวไต้หวันนะคะ ผลไม้ทองคำ ก็คือ
ที่วัดกินมาก
ใช่ที่โฟกัสกินนะลูก นี่นะ อันนี้เก็บสดๆจากต้นเลยนะคะ
ลูกกับ
น่ากินนะ
น่ากิน
น่ากินเนี่ยเดี๋ยววันนี้ไม่ค่อยมีแสงนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นไหม อาบิวไต้หวัน ก็คือจะมาบอกนะคะว่าอาบิวนะคะ เราก็ คัด สายพันธุ์ที่ดีนะคะ คัดสายพันธุ์ที่ดีปลูกก็คือ สายพันธุ์ที่ดีคืออะไรก็ต้องเป็นอาบิวที่นำเข้านะคะ การพัฒนาพันธุ์มาจากไต้หวันนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเอาเป็นเพาะเมล็ดไต้หวันแล้วก็มาปลูกอะไรอย่างเงี้ย คือโอกาสกลายพันธุ์มันสูงมากเลยค่ะสำหรับอาบิว ก็คือกลายพันธุ์ยังไงล่ะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ผลน่ะต้องแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นอาบิวพันธุ์นะ ผลสวยเสมอกัน ผลสวยเสมอกันนะคะ แล้วก็ เนื้อไม่เละ ไม่มียางนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นคาว ผลสวยเสมอกันก็คือผลกลมสวย ไม่ใช่ทรงรี ไม่ใช่ก้นแหลมนะคะ ไม่ใช่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็เล็กจนเกินไปนะคะ คือสายพันธุ์นี้ จะผลสวยเสมอกันทุกต้นทั้งต้นนะคะ ไม่มีก้นแหลมในต้นนั้นอาจจะไม่มีแน่นอนนะคะ คือเป็นสายพันธุ์ที่คัดพันธุ์มาแล้วนะคะ อาบิวจะเป็นผลไม้อนาคตที่ คนไทยจะปลูกกันนะคะ คนไทยจะปลูกกันมากขึ้น ก็คือกินอร่อย ก็ต้องแบบ เน้นสายพันธุ์ที่ดีๆนะคะ เน้นสายพันธุ์ที่ดีๆ สายพันธุ์ที่กินอร่อย สายพันธุ์ที่ขนส่งได้นะคะ เนื้อไม่ช้ำ เนื้อไม่ช้ำไม่เละนะคะ
อร่อย
หวานไหม
หวาน
โฟกัสชอบค่ะ ลูกชายชอบมาก วันนี้มันมีแค่ลูกเดียว จริงๆปลายปีอะได้กินนะ ปลายปีได้กินนะคะ มีเยอะ มีให้กินเยอะ แต่ว่าก็ต้องมาชิมที่สวนนะคะ ไม่ได้จัดส่งให้นะคะ ก็คือ เราก็แบ่งปันให้ชิมนะคะ เราก็อยากให้รู้ว่าอบิวพันธุ์ดีเนี่ย คือมันไม่มียาง กินสดๆอะจากต้นได้เลย ไม่มียางนะคะ ก็คือลูกอะไม่ต้องจำเป็นจะต้องเหลืองทั้งผลนะคะ แบบติดเขียวๆนิดๆก็กินอร่อยแล้ว ก็ไม่มียางแล้วหวานแล้วนะคะ แต่ก็ต้องเน้นเป็นอบิวที่เป็นสายพันธุ์ดีนะคะอบิวที่เป็นสายพันธุ์ดี คือถ้าปลูกพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ แข่งขันกันตลาดระยะยาวได้นะคะสำหรับอบิวนะ หวานมากเลยเนาะ หวานมากเลย ผลแน่นๆสวยๆ อันนี้คือแบบ สุก คาต้นเลยนะ ก็คือแบบว่าเอาไว้โชว์ลูกค้าจนระยะเกือบสุดท้ายแล้วเนี่ยไหมมันเขียวแบบ ก็ยังติดเขียวอยู่อะแต่ไม่มียางเลยนะ
แต่มันก็มีสีเหลืองใช่ไหม
มันมีสีเหลืองไม่มียางเลยค่ะ ก็คือกินอร่อย อันนี้โฟกัสเอาไปกินปะ
โอเค
โอเค เอาช้อนไปด้วยไหมไม่ต้องเอาช้อนให้ป๊าป๊าเอาให้ไป ให้ป๊าป๊าเอาให้ลูก ก็ฝากไว้นะคะสำหรับอบิวนะ เผื่อแบบ ใครสนใจอยากจะปลูกนะคะ เปิ้ลก็แนะนำเป็นสายพันธุ์ดีๆนะคะ สายพันธุ์ดีๆให้เพื่อนๆก็เอาไปปลูกกันนะคะ ปลูกพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ คือไม่ได้จะมาดราม่า ว่าอบิว ต้องปลูกของเปิ้ลเท่านั้นอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ก็คือแบบว่าเราอยากให้มองถึงตลาดอนาคต ทำผลผลิตออกมาแล้วเนี่ย ผลสวยสม่ำเสมอกันนะคะ ผลแบบว่า ไม่ <laughs> เป็นทรงแบบแปลกๆนะคะ ก็คือผลสวยสม่ำเสมอกันทุกลูก รสชาติหวานอร่อยเหมือนกันทุกลูก หอมเหมือนกันทุกลูก คือ เราทำขายเนี่ยเรามั่นใจเลยว่าส่งไปให้ลูกค้ากินน่ะ คือลูกค้าจะต้องบอกว่า มันอร่อยจริงๆนะ มันเหมือนกันทุกลูกเลยนะ รสชาติเดียวกันผลสวยสม่ำเสมอกันนะคะ คือแข่งขันกันได้ในตลาดระยะยาว ก็คือต้องเลือกสายพันธุ์ดีๆ ปลูกแล้วต้องเลือกสายพันธุ์ดีๆนะคะ ก็คือถ้าไม่มีต้นพันธุ์คือมองว่าอาจจะราคาสูงไปนิดนึงนะอะไรอย่างนี้ ก็ลงตอไว้นะคะ ลงต้นตอเพาะเมล็ดไว้ แล้วก็ เอายอดพันธุ์ดีอ่ะที่ซื้อเปิ้ลไปอาจจะ 1-2 ต้นอย่างเงี้ย ก็เอาไปเปลี่ยนยอดนะคะ เอาไปเปลี่ยนยอดให้มันเป็นพันธุ์เดียวกันไปหมดทั้งสวนเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะสามารถทำตลาดได้ดีนะคะ ลูกค้ากินแล้วก็ติดใจอ่ะ กินแล้วก็แบบฟินว่าอบิวของเราเนี่ยแบบ perfect อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบ ส่งไปแล้วก็อุ้ยทำไม มียางเยอะจังเก็บมียางก็กลัวแบบไปถึงลูกค้าจะเละใช่ไหมคะเก็บมียางก็คือแบบเขียวๆหน่อยๆอะไรแบบเนี้ยลูกค้ากินก็มีความรู้สึกว่ามันยางมันเยอะอะไรเงี้ยแต่พอเก็บงอมไม่มียางปุ๊บไปถึงลูกค้าก็เละแล้วอย่างเงี้ยค่ะช้ำดำ เละ ก็คือข้างในเนี่ยจะเป็นแบบ นั่นแหละเป็นสีดำๆอะนะเพราะว่าเปิ้ลเคยสั่งมากินนะคะ 2-3 รอบก็คิดว่าอาบิวมันไม่อร่อยนะจริงๆเราก็ตัดใจไปเลยว่าอาบิวมันไม่อร่อยแต่ตอนนี้มาเปลี่ยนความคิดก็คือตรงที่ว่า พี่ลือนำเข้ามานะคะก็เลยบอกว่าพี่เนี่ยลองมาเก็บข้อมูลดูซิอะไรเงี้ยเก็บข้อมูลมา3ปีนะคะเกี่ยวกับอาบิวนะเปิ้ลก็เลยทำขายนะคะคือมันไม่ได้ว่าเราจะเก็บข้อมูลจากตัวอาบิวที่เป็นตัวพันธุ์แท้อย่างเดียวนะคะเป็นไต้หวันเพาะเมล็ดก็มีนะคะคือ10ต้นเนี่ยมันกลายแทบทุกต้นเลยค่ะ คือกลายยังไงแทบทุกต้นคือกลายไปคนละ1อย่างนะคะ คือต้นแรกเนี่ยอาจจะแบบผลใหญ่ต้นที่2ผลเล็กต้นที่3หวานไม่สุดต้นที่4เนื้อเละต้นที่5มียางต้นที่6ก้นแหลม <laughs> ทรงรีอะไรต่างๆนานานะคะนี่คืออาการกลายพันธุ์ของอบิวนะคะอันนี้เปิ้ลจะพูดแค่ในเฟซนะคะคลิปนี้ก็จะเอาลงแค่หน้าเฟซของตัวเปิ้ลเองนะคะจะไม่ได้เอาไปลงสื่อที่อื่นนะคะก็คือแบบว่าจะให้รู้กันแต่เฉพาะเพื่อนๆที่ติดตามเปิ้ลนะคะเปิ้ลไม่ได้มั่วนิ่มนะคะก็คือว่าเราเก็บข้อมูลเกี่ยวกับอบิวมาค่อนข้างจะนานแล้วแล้วเราก็มั่นใจว่าต้องเป็นสายพันธุ์ที่เราคัดพันธุ์มานะคะมันถึงจะผ่านมันถึงจะ work นะคะก็คือเก็บสดๆจากต้นกินได้เลยเอามาบ่มไว้ 1-2 วันนะคะก็ จะมีกลิ่นหอมที่ต่างไป อาจจะแบบแต่ตัวเปิ้ลเองนะก็คือกลิ่นอ่ะมันจะเหมือนมะม่วงน้ำดอกไม้ คือกลิ่นที่เปลี่ยนนะคะแต่ว่ากินสดๆจากต้นน่ะมันจะมีกลิ่นแบบเหมือน ตาลสด เหมือนนมเหมือนมะพร้าวน้ำหอมอ่ะกลิ่นมันจะอ่อนๆนะคะก็คือบางคนได้กลิ่นไปหลากหลายบางคนก็ได้กลิ่นเหมือนน้อยหน่าอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ว่ากันไปแต่คือเป็นกลิ่นที่พึงประสงค์เป็นกลิ่นที่ดีแต่ถ้าว่าประสบการณ์ส่วนตัวที่เปิ้ลสั่งมากินนะคะคือมันมาถึงเปิ้ลอะ ข้างในมันก็ไม่สุกเสมอกันนะมันเป็นไตๆเป็นดำๆเป็นช้ำๆบางลูกก็หวานมากนะคะแต่เนื้อมันเละเนื้อข้างในเป็นน้ำๆเลยอ่ะก็คือแบบมันไม่โอเคถ้าเปิ้ลคิดว่ามันไม่โอเคสำหรับ รสชาติอบิวแบบนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยจนมาได้กินอบิวพันธุ์ดีนะคะจริงๆอ่ะมันมีหลายตัวที่ว่าอยากจะทำขายนะคะ แต่ก็มองว่าเป็นตัวไต้หวันเนี่ยเป็นตัวหลักๆแล้วที่ว่ารสชาติแล้วก็ ลักษณะผลสวยเสมอกันดกนะคะอบิวก็ปลูก1ปีติดลูกนะคะติดลูกตลอดทั้งปีเลยนะคะลูกใหญ่ลูกดกผลสวยนะคะติดลูกไวนะคะก็คือข้อดีของตัวอบิวไต้หวันนะคะคือเปิ้ลมองว่าทำตลาดอนาคตอะแข่งขันได้นะคะกับพันธุ์อื่นๆแต่ว่ากับผลไม้ตัวอื่นก็ตามเถอะค่ะแต่ว่าเราจะต้องเลือกพันธุ์ดีเท่านั้นนะคะพันธุ์ดีเท่านั้นที่จะไปต่อได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดคนได้กินแบบโอ้มันมียางมันหวานน้อยมันมีกลิ่นเหม็นเหมือนมะม่วงเน่าอย่างเงี้ยคือยังไงก็ทำตลาดไม่ได้นะคะก็ฝากไว้นะคะสำหรับตัวอบิวนะคะ เดี๋ยว จะทำคลิปเซียนท้อต่อนะคะเดี๋ยวจบคลิปอบิวก่อนเพราะว่าค่อนข้างยาว ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับชมเปิ้ลบ่นจนจบคลิปนะ <laughs> สนใจต้นพันธุ์ก็ยัง ติดต่อได้นะคะติดต่อมาได้หน้าเฟซก็ได้นะคะเบอร์โทรก็ 093-005-5573 นะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะถ้าปลูกเยอะๆก็มีราคาส่งให้นะคะ สำหรับอบิวไต้หวันนะคะ ปลายปีได้กินนะคะมากินได้เลยที่สวนนะคะชิมฟรีไม่มีอั้นไม่อิ่มไม่ต้องกลับบ้านนะคะอบิวไต้หวันค่ะ